อยู่ก็อยาก taste ดีเปอร์เซ็นต์ท่านนี่คิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูล่ออีกตัวหนึ่งแทน
อยู่ก็อยาก test ดีเฮ้ยเฮ้ยชินชินอย่าบอกนะว่าไอ้กัส
หวัดดีมนุษย์ ไม่มึงไม่ใช่มนุษย์
กูกูเจ็ตตัวจ้ากาพีพี
หวัดดี อ่าเจจากัวหวัดดีเจจากัว
ช่วยกูด้วยกูกำลังโดนรุ่นพี่ตบ
ก็ถือ
ไอ้เหี้ยแม่งลุมกูสองตัวเลย
ไอ้ท่าล่อตีนครับล่อตีนล่อตีน
เอาฆ่าได้สองตัวเลยเอา
เอ้าแล้วชินมันต้องมี charge energy แล้วกูจะทำไงเนี่ย
ฟาร์มยังไงให้ได้เงินเยอะๆแบบว่าแบบรวดเร็วอะ
มึงหาจังหวะคนเขาลุมตีกันแล้วมึงก็ไปแทรกกับเขาอะ แค่นั้นเอาเลย มีแค่นั้นแหละ
กูจะเอาร่างหนึ่งกูนั่นแหละฆ่าคน
มึง
มันก็ทำ
ไม่ถ้า
แต่อย่าทำดิ
ได้ข่าวว่าปรับก็อดซิลล่ามาไอชินไอก็อดซิลล่าร่างนี่อยู่นะมันโหดขึ้นนิดนึง
อังนี้คือร่าง
ร่างแรก
ถ้าชินกูไม่รู้ว่าปรับไงมันปรับหลายตัวมากเลยอย่าง2019เนี่ยกลางๆเนี่ยโคตรโหดเลยตอนเนี้ย21เนี่ย21เนี่ยแม่ง เงื่อนไขเยอะมากเลยกังมากไอ้เหี้ย
กูกำลังฆ่ากอซิลล่ารุ่นพี่ ไอ้เหี้ยกูฆ่ากอซิลล่ารุ่นพี่ไอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมกูกอซิลล่า
อาคิไทไดฟู
ร่างแรกฆ่ารุ่นพี่ได้วะ กูกลางไว้เปล่า
ท่านี้ทำไมมันไม่โดนวะคิว
ก็มันเอาไว้ใช้ยิงใช้แทงตัวทำตัวยิงมั้ง
เอออยากทำอะไรคิวขอลองท่าหนึ่งได้ปะ
ไอ้คิวไอ้ตัวนี้มันเป็นไอ้ตัวนี้มันเป็นเหลืองๆอะเหมือนขนุนมันคือตัวอะไรวะ
เรื่องๆเหมือนกันหนุน
ตัวมันเหลืองๆนะเว้ย เหลือง กูสู้ก่อนกูสู้ก่อนกูจะเก็บเงินเยอะๆเฮ้ยอย่าหนีกูขอร้องให้กูได้เออไอ้เหี้ยแล้วใครอยู่บนหัวกูไอ้เหี้ยเวลสองตัวใหญ่กว่ากู อยู่ด้วย
อีคิวฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยสูสีสูสีเลือด40ใครจะตายก่อนใครจะตายก่อนอื้อ
อีคิวช่วยกูด้วย ตัว
เอ้ย
ตัวมึงใหญ่กว่ากูไว้โง่ควายกระจอก
เชี่ยเกือบชนะไอ้กัส งี้กู
ไอ้เหี้ยแต่เลือดมันเยอะกว่ากู
งี้กูต้องเอาท่าไม้ตายมาเล่นแต่แป๊บนึง
โอ้โหโดนก็อดซิลล่าตัวขาวระเบิดใส่
ตัวขาวระเบิด เอาตัวอะไรมาเล่นดีวะ
เฮ้ย
จะสู้กับรุ่นพี่อะ
กูกัดกอซิลล่ารุ่นพี่ตายเลย
ไอตัวใหญ่
กัดตาย
ตัวใหญ่ไม่ได้แปลว่าโหดเลยเว้ยริวเอ็งอยู่เกาะอะไรริว
เออ
อยู่ใกล้ๆเกาะแรกอะกัดใกล้ๆเกาะแรกที่มันเป็นเมืองอะ
คามาตะคุง คามาตะคุง
โตเกียว
กูฆ่าคนกูฆ่าสัตว์ประหลาดไปเยอะมากเลยกูไม่รู้ทำไมกูทัน
โหเออเดี๋ยวมึงดูดิไอ้เหี้ยกูบอกแล้วชินก็อตโกจิล่าร่างปกติมันโหดเว้ยมัน buff มา
ไอ้เหี้ยงั้นกูเล่นตัวนี้แหละจนจบ
มีจีเซลเท่าไหร่แล้วเนี่ยมึงมีจีเซลเท่าไหร่แล้ว
แล้วทำไม5,000 5,000
เออกูแนะนำมึงเก็บซื้อไอ้เนี่ยตัวเห็นว่าไอ้ตัวที่มัน25,000สกิลล่าที่เป็นแมงมุมเหมือนกูอะ ตัวเหี้ยนั่นแบบ
ได้ ดีเหรอ
คือโซโล่หมดไอ้เหี้ยชินก็อตก็โซโล่ได้ แต่แค่ตัวบนพื้นแค่ตัว
มา เผาเผา
เอาสอง
แค่ตัวบน
เผาเผา
กูเอา 2019 มาเล่นเว้ยกูเอา 2019มาเล่น
พื้นนะแต่ถ้าตัวแบบตัวที่แม่ง บินได้เนี่ยคือแบบเฮียแล้วจุดอ่อนของมันคือตัวพวกตัวบินเนี่ยแหละมา
ตกน้ำกอริลลาตกน้ำ
เฮ้ยเห็นไอ้ริวไอ้ริวปะใช่ไอ้ริวจริงด้วย
เออ ไอ้เหี้ยตีโคตรแรง
มาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูตรงนั้นเขาลุมเฮียอะไรกันเพียบเลยกอซิลล่าเพียบเลย
เลย นั่นแหละมีหนึ่งในนั้นคือกู
ไอ้เหี้ย
เออเขาก็อยู่เว้ยเขาเป็น 2019 ตัวใหญ่นะ
มีร่างอัลติมาด้วยอัลติมาด้วยมีอัลติมาด้วยเรื่อยๆแมงมุมไล่ตบแมงมุมแมงมุม
ตีมันอยู่
อ่า
แมงมุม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 ไล่ตบเฮ้ยเหี้ยตายตายตาย
ให้ซื้อตัวเท่าไหร่นะ
โดนที่คิวตบตาย
ตัวราคาเท่าไหร่นะ
25,000 25,000เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วเลือด4,000กูเหลือ1,100แล้ว
ตรงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย 25,000อ๋อเจอแล้วไอ้เหี้ยมังกร
หลบหลังตึกก่อนหลบหลังตึก
มังกรเหี้ยอะไรมังมุมสัตว์ เอ้ย up skill ได้ด้วย
ใช่มันมี skill point อยู่
เย สเกมโคตรดีโคตรกัง
ไอ้เหี้ย2019โคตรโหด
ใช่ไง2019โหด
ฆ่ากอซิลล่ารุ่นพี่ยับเลย
อ้าวเจอไอ้ริว
เอ้ย
มันปรับใหม่
ไอ้วันนี้ริว
เอาขอโทษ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 กูไม่รู้กูเห็นกอซิลล่าแล้วกูเปิดหมดเลย
โคตรโหด เออ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะน่ะโคตรน่าเกลียดเลย
ริว
อี
อยู่ไหนอยู่เกาะไหนกัน
เฮ้ยมันน่าเกลียดจริงกูรับไม่ได้
ตอนนี้อยู่เกาะไหนกัน
ก็
อยู่
กิเซล่าก็อย่าง เอาดิเอาดิเอาดิ
อยู่ไหน อยู่ไหนกันนะพี่
เผาเผาเผา เผาเผาเผา
พี่อยู่ไหนกัน
เผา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 
อิซ่าโมเดล่า
โอเค มาเดี๋ยวผมกำลังไป
หนีมันลงน้ำหนี
ก็ตีตัวที่มันอยู่ข้างบนดิ
เออ
ไม่เอากูจะเอาให้มันตาย
ไล่ตบ มา
โคตรแรงอ่ะ 19แม่งตีแรงมาก
กลับมาแล้ว ลอง
โคตรดุ2019 2019 โคตรดุ
เรียบร้อยตายแล้วตัวหนึ่ง เก็บละไอตัวที่มันมี
แมง แมง
ฟ้าที่หลังคืออะไรอะกัน
แมงมุมมาแล้วแมงมุมจ๋าพี่มาก็
ก็คือมันคือพลังเว้ย
พลังของ
อดซิลล่าจ๋าพี่มาแล้วแมงมุมไล่
ไอตัวของมึงอะนะ
เฮ้ยคิวอันนี้กูไอ้คิวอันนี้กู
ตบแมงมุมไล่ตบ เฮ้ยเฮียครับผมครับ
อ้าวกูโดนที่คิวตีตาย
โทษทีพี่
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยคนน่าเกลียดเลย ไม่เคยชินว่ะ
ใจโร ใจโร
ไปขอคิวหน่อยครับจะเอาไปอัพจะเอาเงินเยอะ
แมงมุมโหดมากกูบอกเลยแต่ช่วงแรกๆมัน
ๆต้องตีกูที
จะกลางๆตรงที่แบบ
ตีกูทีนึงตีกูทีนึง
cooldown มันกากหน่อย
ต้องอัพตรงไหนให้มันโหดวะอัพแบบอัพ
ก็ กูแนะนำอัพ damage เป็นอย่างแรกอัพให้เต็มอ่ะ
stat ไหนให้มัน
เอาแบบเอาเว้ยเอาแบบเวลขึ้นแล้วอัพ
damage อะนะ
damage ให้เต็มเว้ยแล้วก็อัพ regen ต่อ แล้วก็เลือดแล้วก็ speed เป็นอย่างสุดท้าย
คืออัพ damage ปุ๊บแล้วต่อไปก็ regen แล้วต่อไปก็อะไร
Health เลือดแล้วก็ speed
เก็บเงินซื้อของ
แต่งรถดีไปนะ เดี๋ยว
ก็เอาผี
ต้องคิดก่อนเอาอะไรไปบ้าง
มาเดี๋ยวกูเอาผีเสื้อมาเล่นผีเสื้อผีเสื้อ
ไม่มี กูไม่มีของกลับอ่ะ ถ้าอีคิวไปได้คิวมึงแต่งตัวไปกับกูหน่อยกูไม่มีคอนเทนต์เพื่อน
ผีเสื้อ พ่อมึงเดี๋ยวโดนพ่อแม่ด่าหรือเปล่าไม่รู้
งั้นก็ ถ้าคอนเทนต์กับมึงกูก็ได้อยู่นะ
คอนเทนต์
แต่ต้องเป็นคอนเทนต์ที่มันดีๆอะไม่ใช่แบบให้กูแก้ผ้าไปกูไม่เอากัน
ไม่
ๆกูก็บอกว่าแต่งเทสดีไปเลย
มาแล้วผีเสื้อโมสุรายะมาแล้ว
เทสดีไปเลย
เอา
มาแล้วผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
เฮ้ยตีกูต่อเอาซ้ำกูต่อเอา
ผีเสื้อ
เฮ้ยผีเสื้อทะเล
เฮ้ยเฮ้ยไททันเฮ้ยมึงหนีตัวเหี้ยนี่โหดแม่งกวนส้นตีนด้วย เดี๋ยวกูขอชาร์จเอ็นลาซิ่งโปรโตคอลก่อนยืนใช้ท่าไม้ตายเด็ดเด็ด
การเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเด็ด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  รอยัลแฟตก่อนชุง
จริงๆเอาจริงริวเอาจริง
เขาถามอายว่า อายโสดปะ
ฮะ
ป๊าบกูยังไปไม่ได้กูยังไปไม่ได้กูเพิ่งเปิด
ไม่โสดครับ
อายไม่ได้ตอบ
เห็นกูเพิ่งเห็นเจเนอรัล
ไม่โสด ไม่โสด
ป๊าบป๊าบกูยังไปไม่ได้กูเพิ่งเห็นในเจเนอรัล อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ตอบทำไมถ้าพี่ตอบแล้วเขาจะมาต่อยผมเหรอ
เอ้ยไม่นะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้ตอบพี่แบบว่าพี่บอกว่าพี่ไม่อยู่
ไหน
การ
ไม่อยู่
คือตอนนั้นพี่กำลังจะออกไปหาแม่พอดีแม่พี่เรียกให้เปิด
ตีมอะไรดีตีมอะไรดี
น้ำยาย้อมผมให้
ริว
เอาคอนเทนต์อะไรดีแต่งตัวไปเที่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวแม่กูกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวกูต้องมาขอคุยกับแม่ก่อนเรื่องเพื่อน
ดี
แป๊บนึงแป๊บนึงคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนแต่งตัวไปเที่ยว
เสื้อเหลืองไป ใส่เสื้อเหลืองไป ใส่เสื้อเหลืองไป
ไอ้เหี้ยกูไม่เอา